โฉบเฉี่ยวดุดันและเรียบหรู Toyota Camry ปี 2019 ไฟ LED แบบครบเซตครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้าย หรือแม้กระทั่งไฟเลี้ยว และยังจะมีไฟ Daylight มาให้อีกด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับมีดีไซน์แบบ Wide and Low Sporty โฉบเฉี่ยวหรูหรามาพร้อมกับ LED Fog Lamp หรือไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ที่เข้ากับกระจังหน้ากันอย่างลงตัว ช่วงล่างหนึบนุ่มสบายด้วยคานอิสระแบบปีกนกครับ แม็กโครเมียมจากค่ายยาชิโยดะนะครับ ขอบ 18 เพิ่มความสปอร์ตดุดันกับตัวรถเข้าไปอีกครับ และมาพร้อมยางใหม่ให้ 4 เส้นเลยครับ ภายในออกแบบด้วยโทนสีดำและลายไม้ มีความหรูหราแต่เรียบง่าย เพิ่มความมีระดับให้กับตัวรถไปอีกขั้นเลยครับ พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับ ที่มาพร้อม Cruise Control และมี Paddle Shift มาให้อีกด้วยนะครับ Entertainment ก็ให้มาครบนะครับ ทั้ง Bluetooth แล้วก็แอปพลิเคชัน รวมถึงหน้าจอสัมผัส Touch Screen นะครับ แล้วก็ยังจะมี Wireless Charger ชาร์จแบบไร้สายมาให้ด้วยนะครับ และมีช่องเสียบ USB AUX และ Power Outlet มาด้วยครับผม นอกจากนี้ยังมีหลังคาซันรูฟที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยครับ และยังมีฟังก์ชันบันทึกเบาะที่นั่งคนขับมาให้อีก 2 ตำแหน่งอีกด้วยครับ ปุ่มปรับการขับขี่ที่มีทั้งระบบ Eco Normal และ Sport ครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายมาพร้อมแอร์หลังและช่องชาร์จโทรศัพท์อีก 2 ช่องไปด้วยครับ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,500 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 209 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ และรองรับน้ำมัน E85 อีกด้วยครับผม ราคาอยู่ที่ 1,080,000 บาท ประหยัดลงไป 500,000 เลยทีเดียวครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทัก inbox เข้ามาหรือโทรมาสอบถามกันได้เลยครับ